สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเตรียมหนังสือกันเลยดีกว่าครับ มาเตรียมหนังสือกันนะครับเด็กๆหนังสือที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ หนังสือประวัติศาสตร์นะครับชั้นป สอง นั่นเองนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เด็กๆเอาขึ้นมากันได้เลยนะครับ เอาเอาขึ้นมาแล้วก็เปิดหน้าที่สามสิบห้ากันเลยนะครับ เอาหน้าตาหน้าที่สามสิบห้าเป็นอย่างนี้นะครับ เอาเลขหน้าดูจากตรงนี้นะครับมุมล่างด้านขวานะครับเลขสามสิบห้านะครับ เอาใครเจอแล้วก็มาทำไปพร้อมคุณครูได้เลยนะครับ หน้าสามสิบห้าของเรานะครับมีแบบฝึกหัดนะครับชื่อว่า กิจกรรมพัฒนาการคิดประจำบทที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าให้สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน ในด้านต่างๆที่กำหนดให้ เพื่อเปรียบเทียบกับปัจจุบัน อ่าก็มีหัวข้อให้นะครับก็คืออดีตนะครับกับปัจจุบันนะครับ หัวข้อแรกเขาให้เปรียบเทียบการประกอบอาชีพนะครับ ในสมัยอดีตแล้วก็ในสมัยปัจจุบันนะครับ พร้อมแล้วไปทำพร้อมกันเลยนะครับ เขาบอกว่าการประกอบอาชีพในอดีตเนี่ย คนในชุมชนมีอาชีพทำไร่ ทำนาทำสวนเป็นส่วนใหญ่นะครับ อ้าวส่วนการประกอบอาชีพในปัจจุบันเนี่ย คนในชุมชนมีการประกอบอาชีพที่หลากหลายมากขึ้น เช่นค้าขายพนักงานบริษัทเป็นต้นนะครับ อ้าวไปต่อหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อ้าวยังอยู่ที่หน้าสามสิบห้านะครับหัวข้อต่อไปก็คือการแต่งกายนะครับ เอาการแต่งกายในอดีตเนี่ย ผู้คนมักแต่งกายเรียบง่ายตามสภาพสังคมในสมัยนั้นนะครับ เอาการแต่งกายในปัจจุบันนะครับ คนได้รับอิทธิพลจากชาติอื่นๆจึงทำให้การแต่งกายเปลี่ยนไปจากเดิมโดยหันมาแต่งกายตามแฟชั่นมากขึ้นนะครับ อ่า ก็เป็นข้อเปรียบเทียบนะครับการแต่งกายในสมัยอดีตกับปัจจุบันนะครับ อ่าทีนี้มาดูการสื่อสารนะครับการสื่อสารของคนในอดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันยังไงนะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับการสื่อสารในอดีตเนี่ย การติดต่อสื่อสารกันของคนในอดีตจะใช้เวลานานเช่นการติดต่อกันทางจดหมายหรือบอกข่าวไปกับคนอื่นนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูการติดต่อสื่อสารในปัจจุบันกันบ้างดีกว่านะครับ เอาการติดต่อสื่อสารกันของคนในปัจจุบันเนี่ย จะใช้เวลาไม่นานนะครับเช่นการติดต่อกันทางโทรศัพท์ หรือทางอินเทอร์เน็ตนะครับ อ้าวเด็กๆเขียนกันทันไหมครับ ถ้าเกิดเขียนไม่ทันก็กดหยุดวิดีโอของเราไว้ก่อนได้เลยนะครับถ้าเขียนเสร็จแล้วเราค่อยกดเล่นอีกทีนึงก็ได้นะครับ ไปต่อกันที่อีกหัวข้อกันเลยนะครับ เป็นเรื่องของประเพณีนั่นเองนะครับ ประเพณีต่างๆในอดีตเนี่ยผู้คนจะมีความศรัทธามากจึงปฏิบัติกันด้วยความเชื่อและความตั้งใจนะครับ เอาส่วนรูปแบบประเพณีในปัจจุบันเนี่ย ประเพณีต่างๆเนี่ยได้ถูกดัดแปลงให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นนะครับ ประเพณีบางอย่างที่ไม่เข้ากับยุคสมัยเนี่ยก็สูญหายไปนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นแนวทางให้เด็กๆได้ดูนะครับเด็กๆสามารถเขียนตามคุณครูได้เลยนะครับอ้าวแต่ถ้าเกิดใครมีความคิดที่แตกต่างไปจากนี้นะครับก็สามารถเขียนความคิดของตัวเองลงไปได้เช่นเดียวกันนะครับ อ้าวถ้าเขียนเสร็จแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องของข้อความกันด้วยนะครับเด็กๆอ้าวว่าเขียนสะกดถูกต้องไหมเนาะ ถ้าถูกต้องหมดทุกคำแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูด้วยนะครับแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลเลขที่กันด้วยนะครับเด็กๆเอาแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ